ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ไร่ภูล้อมแล้วนะครับผมอยู่ราชบุรีนะไร่ภูล้อมนะครับก็ที่นี่ก็จะเป็นที่พักนะเป็นรีสอร์ทนะครับหรือเป็นลานกางเต็นท์ได้นะครับ ตกปลานะครับทำกับข้าวได้ด้วย ครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่2นะที่เราได้เดินทางมา แค้มปิ้งตกปลากันนะครับ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศนะครับผม ของที่นี่ ช่วงนี้เวลาประมาณ 10 โมงกว่าๆนะครับจะ 11 โมงแล้ว นี่ก็ แบบลานกางเต็นท์นี่ก็จะถูกหน่อยนะครับผม หรือว่าเป็นเต็นท์กระโจมนะถ้าเต็นท์กระโจมก็จะราคาสูงมาอีกนิดนึง นี่น้องหมาครับผม นี่มาทักทายเราด้วยนะสวัสดีครับ มาพักที่นี่นะครับ <laughs> น้องหมาพามาเช็คอินแล้วนะครับตอนนี้ โอ้โห สุดยอดครับ ของ จะนอนได้ไหมเนี่ย ก็โจมหนึ่งนี้ก็สามารถนอนได้ถึง4 คนนะครับผม แล้วก็มีตู้เย็นให้นะครับมีแอร์ให้นะ นี่ฮะ อันนี้ผมก็ไม่รู้นะว่ามันคืออะไรนะอาจจะเป็นตะไคร่น้ำก็ได้นะ คิดบวกนะครับตะไคร่นะ <laughs> เดี๋ยวเราอาจจะต้องวางแผนในการตกปลานะครับเพื่อหา ปลามาทำกับข้าวนะครับ ตอนเย็นนี้ เพราะว่าตอนนี้ เราต้องตามหาวัตถุดิบนะครับผมไม่รู้ว่าเราจะได้วัตถุดิบมาทำกับข้าวกันไหม สบายสบายสไตล์ครัวฮิมโต้งกับการหาวัตถุดิบนะครับผม ตอนนี้ เราก็มีแต่ข้าวนะครับที่หุงไว้นะฮะ ว่าจะได้กินข้าวกับน้ำพริกนะครับ หรือว่าเราจะได้นำปลามาทำกับข้าวนะ ก็รอลุ้นกัน เราลุ้นกัน สบายสบายสไตล์ครัวฮิมโต้งแล้วฮะยังไม่ได้วัตถุดิบนะครับที่เป็นปลานะ โอ้ไฟแรงมากเลยนะฮะกระทะของเราก็จะมาทำกับแก้มรอนะ
งานไม่ใหญ่นะ
โอ้โหกระทะนี่มันสุดยอดจริงมันบางมากเลยนะ มันบาง โอ้โห เนี่ย ก็กับข้าวกันไปครับสบายสบายสไตล์ครัวฮิมโต้งเหมือนเดิม
สับปะรดเขาถือว่าร้อยน่ะ
นี่ครับ น่ากินบ่น่ากินบ่
รสหวานมาก กินแบบไม่มีติดลิ้น
โต้งนะครับ มาทุกครั้งนะครับอุ่นใจทุกครั้งนะครับถ้ามากับครัวฮิมโต้งนะครับ
รอดตายอะครับ
อันนี้เมนูอะไรครับเชฟ
อันนี้ครับ ผักกะเพราหมูผักคะน้ากะเพราหมูครับ
เฮ้ยผมมีกุ้งอยู่แพ็คหนึ่งอ่ะ
กรุงเทพไม่มีกินนะครับวันนี้มาที่ไร่ภูล้อมนะครับ หากินได้ที่ไร่ภูล้อมนะครับ
มากับครัวฮิมโต้งเดียว
วิ งานไม่ใหญ่แน่นะวิ
งานไม่ใหญ่ค่ะ งานเล็ก
งานไม่ใหญ่แน่นะวิ
นี่นะครับ กับข้าวของเรา แล้วเราก็ยังมี นี่ครับผม ถั่วคั่วนะครับผม กับแก้มอย่างดี <laughs> ทีมงานเรามีทุกอย่างนะครับ
อุ้ยพี่เมียหัวอาหารปลามาเลย เด็ดเลย เตรียมพร้อมหมดแล้วก็มั่วๆซั่วๆไปนะครับนานๆได้มาออกหมายทีนะครับ แต่ว่ามางวดที่แล้วปลากินดีมากเลยนะสปิวอะไรก็ยังโดนนะครับพี่แต่ว่านี่เงียบมากเลยนะครับ ไปแล้ว วัดสิพวก เดี๋ยวใจเย็นมายกกันขึ้น เอาหลบกันก่อนไอ้โชค
ไปไม่ได้แล้ว เฮียเล็ดเทลแน่เลย
อุ้ยโอ้น่าจะตัวใหญ่นะครับ โอ้มาแล้ว fishing country นะครับโดนแล้วนะครับ เดินดิพวกเดินเลยเดิน
เดินครับเดินครับ เดินครับ โอ้ยหลุด
หลุดโอ้ย ปลาที่หลุดมักจะใหญ่เสมอนะครับ
เหนื่อยแย่เลย เหนื่อยไหม
โอ้โหปวดแขนมาก
โอ้ตายแล้วอย่างนี้
เฮียเอวช้ำเลย โอ้
เดี๋ยวให้แก้ตัวอีกครั้งหนึ่ง
เอาครับนี่คือ
ความหวังของหมู่บ้าน
มาแล้วครับ
มาแล้วเว้ย
มาแล้ววัตถุดิบของเรา
โอ้ยยี่สกมั้งเบาฝาย
<laughs> ยี่สกอ่ะ โอ้โห เราต้องไปฮะย้อนสอนย้อนแสงครับย้อนแสง
เอาไปยี่สกไทยเดี๋ยวไม่ได้กิน
ยี่สกไทยไม่ได้กินอีก ไปนู่นแล้วครับไปนู่นแล้ว อยู่ไหนครับอยู่ไหนครับโอ้โหลายครับโอ้ยจบเลย ตัวลายมาซะ โอ้
ได้แล้วครับ
เอ้ยไปได้อยู่นะ
โอ้โหตัวลายมาเลยครับน้าทางนี้นะ น้าเอ๋ทางนี้ครับน้าเอ๋ครับทางนี้โอ้โห โอ้โหแสงกำลังดีนะตรงนี้
ได้กินแล้วเว้ย
ยินดีกับสปินเลยนะ
ชิ่งได้แล้วเว้ย
เจอยี่สกไทยครับ
กินได้เหรอวะ
ไม่ได้ครับไม่ให้กินยี่สกไทย เสียดายของเลยครับตอนนี้
โหแต่ไซส์ได้อยู่นะ
ยี่สกไทยเขาไม่ให้กินครับ
สักโล2 โลได้เข้าแก้มด้วย
สวยแล้วครับ โอ้โหข้าวแก้มเต็มๆเบอร์อะไรครับเนี่ย
เบอร์ 4ครับ
14ครับโอ้ ปั้นลำเหรอ
ใช่พันลำ
ไอ้ยะ
ขนมปัง
ไอ้ยะ
อ้าว
เอาเว้ยไม่เสียของได้แล้วเว้ย
เนี่ย
มาถึงครับ มาถึงอยู่เหมือนกันนะครับถึงแล้วนะครับไร่ภูล้อม <laughs> ตาแดงมาเลยนะครับ แต่ว่านี่น่าจะเป็นยี่สกไทยนะครับ ที่บอกว่าเป็นปลาเกมนะครับไม่กินนะครับตัวนี้นะ ต้องปล่อยไปนะครับแต่ว่ามาถึงแล้วนะครับ
ทุบหัวเลย
ทุบหัวอะไรครับ
<laughs> โอเคนะครับปล่อยนะครับ
ก็ต้องปล่อยแล้วครับ เพราะเขาไม่ให้กินนี่ โอ้โห ความหวังของหมู่บ้านนะครับผมก็เป็นยี่สกไทยนะครับก็เป็นหน้าผิดหวังไป แต่ก็ยี่สกไทยก็เป็นยี่สกที่หายากนะอนุรักษ์นะครับผมน่าจะได้ลาบนะครับยี่สก แต่ว่าถ้าได้ยี่สกเทศก็คงดีนะครับ ลุ้นกันต่อไปครับผม เอาละครับ ไอ มาแล้ว <laughs> นี่ครับผมมาแล้วครับวัตถุดิบของเรา ปลานิลครับแต้มแรกครับ ในที่สุดนะครับผมเราก็ได้กับข้าวแล้วครับวัตถุดิบของเราวันนี้น่าจะเป็นปลาทอดกระเทียมนะครับ ปลานิลทอดกระเทียมแล้วก็ต้มยำปลานิลนะ ครับไปที่ช้อนที่ช้อนเร็ว
ช้อนหน่อยเร็ว
ครับนี่ครับโอ้โหเอ๊ะ
ปลาดุก ปลาดุก
ดุกเหรอดุกก็ต้มอร่อยดิ
ตัวแน่ ไม่ปลาดุกแน่มันวิ่งอย่างเงี้ย ปลาดุกเปล่าวิ่งอย่างเงี้ย
ไม่รู้ปลายี่สก
ฮะ หรือว่าปลานิล
ค่อยๆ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 ตัวใหญ่ใหญ่โอ้ปลานิลปลานิลใหญ่ใหญ่ใหญ่
ปลานิลไม่รู้เอาที่ตักเลย
ใหญ่ใหญ่ ใหญ่ใหญ่ใหญ่ โอ้ยตัวนี้ใหญ่ตัวนี้ใหญ่ เอา ลุดเหี้ยลุดเหี้ย ลุดเหี้ย ลุดเหี้ยไม่ได้กินเหี้ยสักคำครัวฮิมโต้งเอาโอ้โหครัวฮิมโต้งมาแล้วว้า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 ว
โอเค
yes
ได้กินจนได้
ได้แล้วครับผมโอ้โหเราได้กับข้าวอีกแล้วครับ ได้กับข้าวแล้ว
ความหวังของหมู่บ้านมาแล้ว
นี่ ตัวนี้แหละครับทอดครับนี่ครับเต็มเต็มเลยนี่
โอเค
ตัวเล็กต้มครับตัวใหญ่ทอดครับนี่
อ้าว
ระวังครับเจ็บครับ นี่ครับโอ้โหนี่คือความหวังของหมู่บ้านของเรานะด้วยฝีมือของฟิชชิ่งไลน์นะผู้ชายสายงัดนะ นี่ครับ โอโบแล้วตัวนี้น่าจะประมาณโลนิดๆนะไซส์โลนะตัวนี้
ไอ้ตัวนี้ย่อยแย่เลยนะแดกมาม่าแน่ กระเทียมเจียว
<laughs> คือเราเตรียม ของมาหมดแล้วนะครับเหลือแต่ปลาอย่างเดียวที่รอ ก็คือวัตถุดิบหลักของเรานะครับ แล้วมันจะกินอะไร เราจะ แล่เป็นชิ้นดีกว่าครับแล้วก็ไปทอดน่าจะง่ายกว่าครับ ว้าว
นี่ไงหัวปลานิล
อันนี้เนี่ยทอดอีก
เนี่ยถ้าเกิดไม่ได้ว่าต้องได้ตัวนี้แหละมาหัวใหญ่ด้วย
โมเมนต์
น่ากินไหมจ๊ะ ท่านผู้ชม เรามาแค้มปิ้งกันที่ไร่ภูล้อมนะผมไร่ภูล้อมที่ อะไรนะ
ราชบุรีราช
ราชบุรีเนาะราชบุรีนะครับผม
ลืมอย่าลืม
ก็ที่นี่ก็สามารถที่จะ ตกปลานะครับฟรีนะครับเอามาทำ กับข้าวกินได้นะครับผม ตกพอประมาณนะใครที่เซียนหน่อยก็เชิญได้ครับ แต่ปลาเกมเนี่ยเขาจะห้ามเลยนะครับเช่นห้ามมาทำเมนูนะครับเช่นปลาเรดเทลนะครับแล้วก็ยี่สกไทยนะครับผมยี่สกไทยนี้ไม่ได้แต่ยี่สกเทศนะทำได้ครับ ก็มาลองทำมาลองตกกันนะ
พอลาก
ตัวผมเองนะครับก็จะทำ 2เมนูนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเป็นเมนูยำเมนูอื่นนี้เดี๋ยวจะให้ทางผู้จัดการส่วนตัวนะครับเป็นคนดำเนินการต่อนะครับ
สังเกตไม่ปล่อย
ใส่ทั้งก้านเลยแล้วกันนะครับ <laughs> นี่ลูกโดดครับลูกโดด ลูกโดดครับ นี่แหละลูกโดดของเรานะครับ กระเพรา แล้วก็ต้นหอมผักชีนะครับจบเป็นอันเสร็จสิ้นนะ นี่ครับขอชิมให้ น้ำให้ท่านผู้ชมนะครับ สุดยอดครับ
นี่ก็หรอก
น่าจะมีกุ้ง
เดี๋ยวขอเวลากินข้าวก่อนดีกว่านะนี่คะน้านะครับนี่ฝีมือ คะน้าน่ากินนะครับคือตอนนี้มันต้องกินนะครับ เราจะไป
อร่อยไม่อร่อยก็อร่อยนะครับ
เลือกไม่ได้นะ แต่จริงๆต้องบอกว่าอร่อยนะครับเพราะว่าเหนื่อยแหละกลางวันมันก็ร้อนนะครับตอนเย็นตอน เย็นๆหนาวๆนะ ก็
ก็เป็น
ต้องขอขอบคุณพ่อครัวแม่ครัว นะครับ ถ้าไม่มีนะ อร่อยนะครับนี่ข้าวผัดนี่อร่อยนะเนี่ย
คืนนี้ก็ยาวๆไปนิดนึงนะครับเพราะว่าเดี๋ยว อาจจะดูนะเขา ตกปลากลางคืนกันนะครับก็จะเป็นพวกเหยื่อสดนะ ว่าจะมีกระพงนะครับ
นี่เมื่อกี้ทำปลา ทิ้งไส้ไปหมดเลย
นะ
ตีมั่วๆซั่วๆแล้ว
ถ้ากระพงกินนี่ก็จะได้ลวกจิ้มกันคืนนี้เลยนะครับ
ที่นี่มันก็อยู่อย่างนี้แหละ โอ้ยไปอาบน้ำนะเพราะว่าแต่งตัวชุดใหญ่ทีไรบาปลาไม่กินทุกที
แบบเนี่ยห้องน้ำอย่างเงี้ย
ไปอาบก่อน4 ทุ่มแล้วกัน ไม่งั้นใช้ไฟฉายแน่
ไม่น่าเสีย
เขาประกาศมันก็ไง
นอนไหวก่อนว่าอะไรนะตกปลาหน้าวัด
แจ๋ว
ผมทำคอนเทนต์ครับ
แล้วกูถามหน่อยปาล์มหน้าวัดมันมีบอกไหมว่าป้า ชื่อวัดอะไร
ไปทางนู้น
ไม่ใช่
แล้วก็คนสวน Channel นะครับกินอย่างเดียวนะครับไม่คุยกับใครเลยนะครับไม่รู้หิวจากไหนมานะครับ
ได้
เดี๋ยวก็ตามสูตรนะครับ
อย่านะ
ประมาณ 3-4 ทุ่มนะครับก็หลับนะครับ
<laughs> กูเก็บพริกนะเว้ย
แล้วพอตอนเช้านะครับเราจะหลับนะครับแม่งตื่นนะครับประมาณตี 5
ในต้มยำของเรา ตอนนี้ครับทุกคนก็อิ่มหนำสำราญกันหมดแล้ว ก็เหลือแต่เรานะครับสองคนนะ ก็หวังว่าเพื่อนๆน้าๆนะครับ ก็คงรับประทานอาหารกันเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวยังไงรอติดตามกันชมกันอีกทีนึงครับว่า เราจะได้ red tail หรือเปล่านะครับคืนนี้
มีทีเด็ด
ว่าจะมีทีเด็ดไหมนะครับ
แล้วบางตัวเขาบอกว่ามันเก็บเบ็ดก็มีนะ กินมันรู้ไง
ตอนนี้นั่งรอกันหน่อย โอ้โหมา4 ชั่วโมงตั้งแต่ทุ่ม ปลาเงียบเลย <laughs> ปลาเงียบเลยนะครับ นั่นก็ลงมันหมูลงไส้ ปลาทู เงียบ
เขานอนกันหมดแล้ว
เจ้าของบ่อก็เอาปลาอื่นๆมาลงบ้างนะจระมงจระเม็ดอะไรบ้างตื่นเต้นบ้าง
ดุ
ปลาดุกก็จะได้แบบลาบปลาดุกบ้างนะ
ดุจระเม็ดนี่ ตัวทำลายเบ็ดนี่จระเม็ดนี่แม่งรุนแรงนะ
แล้วมันตัวใหญ่นะ
จริงๆมันกินมันไม่ได้กินเบานะ
สนุกดี
มันกระชากอย่างเดียวเลยถ้ายิงวาดสวนนี่ขาดเลยถ้าโดนฟันมัน
ใช่ แต่ถ้าอีตัวโตๆนี่ฟันมันไม่ค่อยนี่นะค่อยดีนะฟันผุนะ
ฟัน
ใช่
ฟันห่าง
ฟันห่างแต่ไอตัวเล็กๆไอ้ไม่ฟันเลย
ฟันแม่งที
ยังคมอ่ะ <laughs> ฟันทีฟันใหม่เลย
เหมือนฟันปลาเหมือนฟันคน
ฟันแม่งแบบกำลังขึ้นเลย
ฟันน้ำนมอ่ะ
แต่ผมชิบหาย
จริงเนี่ยปล่อยดุกลงไหม20 โล ยังเพลินเลย
เนาะ
ปลานิลไม่ได้ได้แต่ปลาดุก
เอาปลาดุกมาลงสัก
ปลาดุกแม่งมันตัวไซส์อยู่แล้วด้วย
แต่
ไม่ 20 โลนี่
20-50 โล
มันแผ่เร็วนะ
20 โลก็ 20 ตัวเองนะ ตัวละโลเนี่ย
แต่มันก็แพร่พันธุ์ได้ไง
โอ้ ยากอ่ะ
เราปลากดคังมาลงบ้างเฮ้อ ให้มันมีสีสันบ้าง
ดุกยี่สก
โอ้ถ้าตกได้กดคังเลย
เม็ด
โอ้ลวกจิ้มทางท้องหลักทราย
เล็ดเทมันสุดสวายมาใส่เข้าไปนะ
เนี่ยถ้าเกิดอันนี้มันบอกผมเนี่ยผมลงเลยเนี่ย
สลายก็เพิ่มหน่อย นะได้เล่นบ้าง
ลงเป็นตันเลยนะ อย่างเงี้ย
ถ้ามีอย่างเงี้ยนะ
ตันเป็นตันหนึ่งอะไรเงี้ย
สวายไซส์2 โลก็ได้นะกำลังประเกมที่
จริง
พอๆกันเลย
แต่ว่าตอนแรกก็โอ้เต็นท์แน่นอนมากเหมือนกัน
เข้าไปข้างใน
โอ้เดิมพึด
ไอ้ที่เข้าไปตกใจนึกว่าผนังหินอ่อน
<laughs> ดูดิ
โอ้ยเฮียดูอะไรหินอ่อน
อะไรหินอ่อนชัดอ่ะ
นี่อย่าง
หรือมันเป็นดีไซน์ เขาตั้งใจทำมันเป็นอย่างนี้เปล่า
ไม่มันกินเนียนกันหมดเลยหรือเปล่า
นั่นแหละ
หรือว่ามันเป็นเนื้อโอ้ยเฮียไม่ใช่เนื้อผ้าแล้วมั้งแต่ ถ้าเนื้อผ้ามาขายกูงี้กูก็ไม่ซื้อนะ
นี่ผนังหินอ่อนเหรอ ใช่
ไอ้ดอด
เขาบอกว่าอุ้ยกว่าจะได้ขนาดนี้เขาต้องทิ้งมานานขนาดไหน หรือเปล่ามีแต่ตอนแรกเดินโคตรเจ็บตีน
ก็เป็นการสนทนาปราศัยครับผม
เนี่ยแล้วหลอดเขาทุกวันนี้
อะไรที่ ฟังแล้วลื่นหูก็ฟังนะครับอะไรที่ฟังแล้วควรแก้ไขก็แนะนำแก้ไขดีกว่านะครับ
เอา
เจริญพรโยม
ไป รับไปพิจารณาด้วย
ได้พิจารณาปรับปรุงให้มันดีขึ้น
แก้ไข
แต่จริงๆอะบรรยากาศมันดี
บรรยากาศมันดี
สถานที่อะไรมันโอเค
ใช่
มันวิวเวิลด์อะไรมันได้แล้วราคาก็ไม่ได้
ใช่ ราคาไม่หวือหวามาก
แพงมากแต่ จริงๆต้องบอกว่าราคามันอาจจะสมเหตุสมผลกับ
ที่พัก
ที่พักอาศัยก็ได้เพราะว่ามัน
อืม
ถ้าสมมติว่าถ้าอย่างนี้นะแล้วแบบ
อืม
2,500หรือแบบ
อ่า
ผมว่ามันแพง แต่เนี่ยถ้าเฉลี่ยอย่างเงี้ยคนละ500ผมว่ามันถูก แล้วก็ที่นี่ต้องบอกว่าจริงๆปลาก็ฟรีด้วยแล้วก็
อืม
ไม่เสียค่าคันด้วยสำคัญ
อืมใช่
แล้วปลาที่ตกได้ก็เขาก็ให้กินเต็มที่
ใช่
เนี่ยมันก็แลกกันไป
ตอนที่เขาประกาศใหม่เขายังพูดเลยเฮีย
คิดว่า
อยากกินเยอะอยากเอาไปกินเยอะ
อย่ากินเยอะ <laughs> กินพอประมาณ
เขายังประกาศใหม่อยู่เลยมึงไม่ได้ยินเหรอ
เออแต่
ไม่แต่เขาหมายความว่าถ้าหมูน้าตกได้เนี่ยอย่าสมมติน้าตกได้
นั่ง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  นั่งนั่งนั่ง
10ตัวเนี่ยนะอย่าขังมัน10ตัวเขาบอกว่าให้ถ้าเราจะกินพอประมาณ
กินทั้ง 10 ตัว
อ่า
สมมติว่าเรามา4คนเนี่ยก็ 4ตัว
อ่า เออ
แต่จริงๆต้องบอกว่าราคาเนี้ยคือเขามีข้าวเช้าด้วยนะถือว่าดีนะ
เออ
ข้าวเช้าก็ข้าวต้มกับเบรคฟาสต์ก็
อ่า
ถึงจะธรรมดานะแต่ก็ถือว่ามีนะ
อ่า ใช่
วายฉายให้ดูหน่อยดิเป็นไงหน้าตาเลเทล
มันหัวมันใหญ่ๆ
หัวใหญ่สั้นป้อมเหรอ
หางสั้นๆอ่ะ
เออ แดงแดง
เหมือนกับทรงหยดน้ำอ่ะ
หลังดำ
หัวกลมๆแล้วหางแม่งไปรี่ๆอย่างเงี้ยแล้วแบบ
ตัว
ปากแม่งก็ใหญ่ๆอย่างเงี้ย
ไม่เลย
ท่อนบนส่วนบนส่วนบนดำ
ตัวคาดมันตัวแดงไหมเหรอ
นะดำแดงขาวอะไรประมาณนี้เนี่ย
อืม
มีหนวดด้วยนะ
นี่
เนี่ยตัดหนวดแม่งเลย
สนุกเลย
พี่บอกเลยนะคืนนี้นะใครหลับได้ชิงหลับก่อนเลยนะ นี่เตือนแล้วนะ
ก่อนนอนในรถอีกนะ ต่อกันเช้านี้นะครับผมมาเริ่มทำข้าวต้มกินกันตอนเช้านะกุ้งนะครับที่เรามาตก ปลานะแล้วก็มันเหลือนะครับพร้อมด้วยเนื้อปลานิลขาดแต่น้ำเต้านะครับผม ก็ลวกสมุนไพรด้วยนะครับ นี่เหลือแค่ต้นหอมกับขึ้นช่ายครับโรยหน้านะครับ นี่แหละครับข้าวต้ม กุ้งปลาครับสบายสบายสไตล์ครัวฮิมโต้งครับผม ก็ไปเสิร์ฟให้กับ
แต่เช้าเลยเหรอ
ลูกค้าก่อนนะฮะ จิบๆครับผม เอาฮะ
จ่ายแล้วโอ้ขอบคุณครับ
ลูกค้าเอาฮะร้อนนะร้อนนะร้อนนะ ร้อนนะร้อนนะ
อย่างนี้ไม่กินไม่ได้ยังไง
อร่อยว่ะอร่อยกระเทียม
ไม่มันกรอบไหม มันเป็น texture ไง
<laughs> อร่อยกระเทียมนะฮะ
รสสัมผัส กระเทียมกรุบ
ไงฮะ เบรกฟาสต์เมื่อเช้าของไร่ภูล้อมที่นี่ฮะ
โอ้ สุดยอด
สบายสบายสไตล์ครัวฮิมโต้งมีเยอะนะครับตักเพิ่มได้นะครับผมไม่อั้นนะบุฟเฟ่
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
มีกุ้งซอยด้วยอ่ะ
ไม่
มาทั้งตัวไม่ได้เดี๋ยวหมด
<laughs> มีกุ้
ซอยมาให้ได้รสสัมผัสก็พอ
งสี่ตัวกุ้งสี่ตัว โอ้ข้าวต้มรอบเช้าเลยครับถ้ารอของที่ไร่ก็อาจจะสายหน่อยนะประมาณสัก7 โมงนะไม่ใช่ปลาเก๋านะปลานิลนะเนื้อปลานิล
ไม่ใช่นี่เนื้อพงขาวอะ
คงขาว
รออยู่
ไม่มีกลิ่นคาวครับ ยอดครับเนี่ย
นะไม่
มากิน
เปิดเบรกผมวิ่งไปไม่ทันจริงนะ
ข้าวต้มรอบเช้ากันครับ นั่งกินข้าวต้มไปด้วยนะครับแล้วก็ ชมวิวบรรยากาศ
เกิดมายังไม่เคยกินเลย
คุ้มน้ำนะยามเช้าครับ
เอาอะไรตักวะ
ช่วงพฤศจิกานะครับที่นี่ยังหมอกไม่ลงนะหมอกไม่ค่อยมี
เอาละเอาละ ปี เช้าเลยเรียบร้อย
ก่อนหน้านี้ครับครั้งแรกที่เรามาเนี่ยน้ำมันจะแห้งกว่านี้นะครับแล้วก็ปลามันก็จะเยอะนะเพราะว่า มันแหล่งอาหารมันไม่ค่อยมีมากนะครับก็หวังว่าเพื่อนๆนะนะครับจะสนุกไปด้วยกันนะครับก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กดติดตามและกด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กับครัวฮิมโต้งด้วยนะครับครั้งที่2นะที่เราแวะเวียนกันก็ฝากติดตามช่องด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ ตัวเป็นท่าดินแดง
ตายสู้สู้
นี่กองเชียร์สีไหนเนี่ย
เลิก รวมสี
รวมสี
รวมสีรวมสี สู้สู้เฮ้ยเอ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 ้ย ต่อละต่อละ สู้สู้สู้นนสู้สู้นนสู้ตายนนไม่ตายสู้ตายสู้สู้อดแดกอีกแล้ว
มันพ่อกลับบ้าน อีเจ๋เจ๋ตามมาพ่อกลับบ้านได้แล้วลูกให้อภัยแล้ว
อันนี้ตัวตึงท่าดินแดงครับนี่ตัวตึงท่าดินแดง
ลูกให้อภัยแล้วกลับบ้านได้
รู้ให้อภัยแล้วเหรอ